ว้าว มาเด้อไปอยากน้ำยำสลัดลาว ลูกผัวมักหลายอยากแฮง ขอเมนูนี้มาเนาะ ลาวฟู้ดลาวสไตล์เนาะ สลัดลาวนั่นเองเนาะอืมซีมึงดู คนคนซีมึงแซ่บบ่ลูก อืมจับเลยเขากินอยู่บ้าน ล้างมือสะอาดอยู่แล้ว จ้า อืม ไปเท่าไหร่พอดีแล้วบ่
อือฮึ
พูดฮะ โอ้ยอยากมาดนละอ่ะ ไข่ลงไป อ่ะคน คนคนค่อยๆเอาไข่ลงไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
โอเค มันจะได้งามและเป็นตาแซ่บพร้อมนะ อืม
อืม
แซ่บหอมๆ
อืม
healthy food ได้นี่นะ เพราะว่าเป็นอาหารครบห้าหมู่ มีผัก มีไข่ มีหมู หมูลวกใส่เอา เฮ็ดแบบสไตล์อเมริกานำ สไตล์ลาวนำ ลวกหมูต้มไข่ ใส่แต่เกลือน้ำตาลมายองเนสแล้วก็ไข่เห็นบ่ มันจะหอมอย่างเดียวบ่มีแบบคาวหรืออันใดเหม็นคาวอันใดเลยเนาะ โอเคบ่ลูก
แค่แล้วบอก จิม
แม่ถามลูกนั่นแหละ
เอาไข่เฮ้ยเอาไปแม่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 เอาไข่ เอา กิน
แบบนี้ละบ่อู้อ่ำ อืม อืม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  อืม อืมเอาตักใครจะอยากกินตัก อยากแล้วบ่ อืม
เอาไข่
อร่อยใคร
Save for Andre and Alex Daddy.
อืม เหรอ อืม
I need cucumber.
อื ม อืม
Mm.
หอมบัวหอมป้อมซอยน้อยๆใส่ความหอมๆเนาะ แตงมักเล่นสลัดโอ้ครบสุด
Sin.
อืมเนาะมักหยังกระตักเอาลูก
Sin.
อืม โอเคกูดไป
Okay.
เปิดแล้วคอยมาตาเอาอีก โอเค
Okay.
ไปถาม daddy นะ daddy อยากกินลำลาวสลัดบอโอเค อืม
Daddy.
มาจ้ะ พยายามนำทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ นัวน้อยหนึ่ง หวานน้อยหนึ่ง ส้มน้อยหนึ่ง มันมายองเนส
Daddy, Daddy.
เอาบ่
แล้วเดี๋ยวเอาบอ
อันนี้อันนี้เอา
เด้เอาซ่อมไปกินน้ำกันตัวลูกหันหืมเดี๋ยวสิกินเขาได้ถ้วยถ้วยน้อยมาแม่ตั้งให้ไหม ถ้วยน้อยมาแม่ตั้งให้อืมแต่แซ่บแท้ปะ อืมแซ่บแท้ปะน้ำหมุนติ้วๆพี่น้อง นี่
Can I have some of this?
แย่ถ้วยน้อยมาแม่ตั้งให้โอเคอืมยั่วๆอืม